สัมโพธิสูตร ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความคิดดังนี้ว่า อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งจักษุ ตา อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งหู อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งจมูก อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งลิ้น อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งกาย อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งใจ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักษุ นี้เป็นคุณแห่งจักษุ จักษุเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งจักษุ การกำจัด การละฉันทราคะ ความรักใคร่พอใจในจักษุ นี้เป็นความสลัดออกแห่งจักษุ สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยหู นี้เป็นคุณแห่งหู หูเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งหู การกำจัด การละฉันทราคะในหู นี้เป็นความสลัดออกแห่งหู สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยจมูก นี้เป็นคุณแห่งจมูก จมูกเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งจมูก การกำจัด การละฉันทราคะในจมูก นี้เป็นความสลัดออกแห่งจมูก สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยลิ้น นี้เป็นคุณแห่งลิ้น ลิ้นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งลิ้น การกำจัด การละฉันทราคะในลิ้น นี้เป็นความสลัดออกแห่งลิ้น สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยกาย นี้เป็นคุณแห่งกาย กายเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งกาย การกำจัดการละฉันทราคะในกาย นี้เป็นความสลัดออกแห่งกาย สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยใจ นี้เป็นคุณแห่งใจ ใจเป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งใจ การกำจัดการละฉันทราคะในใจ นี้เป็นความสลัดออกแห่งใจ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งคุณแห่งอายตนะภายในหกเหล่านี้ โดยความเป็นคุณ ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ และซึ่งความสลัดออก โดยความเป็นของสลัดออก อย่างนี้เพียงใด เราก็ยังไม่ปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงนั้น เมื่อใดเราได้รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งคุณแห่งอายตนะภายในหกเหล่านี้ โดยเป็นคุณ ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ และซึ่งความสลัดออก โดยเป็นความสลัดออกอย่างนี้ เมื่อนั้นเราจึงปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ มีชาตินี้เป็นที่สุด บัดนี้ภพใหม่ไม่มี สัมโพธิสูตรสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความคิดดังนี้ว่า อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งรูป อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งเสียง อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งกลิ่น อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งรส อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งโผฏฐัพพะ สัมผัสทางกาย อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งธรรมารมณ์ อารมณ์ต่างๆ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า สุขโสมนัสเกิดขึ้น เพราะอาศัยรูป นี้เป็นคุณแห่งรูป รูปเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งรูป การกำจัด การละฉันทราคะ ความรักใคร่พอใจในรูป นี้เป็นความสลัดออกแห่งรูป สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยเสียง นี้เป็นคุณแห่งเสียง เสียงเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งเสียง การกำจัด การละฉันทราคะในเสียง นี้เป็นความสลัดออกแห่งเสียง สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยกลิ่น นี้เป็นคุณแห่งกลิ่น กลิ่นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งกลิ่น การกำจัด การละฉันทราคะในกลิ่น นี้เป็นความสลัดออกแห่งกลิ่น สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยรส นี้เป็นคุณแห่งรส รสเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งรส การกำจัด การละฉันทราคะในรส นี้เป็นความสลัดออกแห่งรส สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยโผฏฐัพพะ นี้เป็นคุณแห่งโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งโผฏฐัพพะ การกำจัด การละฉันทราคะในโผฏฐัพพะ นี้เป็นความสลัดออกแห่งโผฏฐัพพะ สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมารมณ์ นี้เป็นคุณแห่งธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์เป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งธรรมารมณ์ การกำจัด การละฉันทราคะในธรรมารมณ์ นี้เป็นความสลัดออกแห่งธรรมารมณ์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งคุณแห่งอายตนะภายนอกหกเหล่านี้ โดยความเป็นคุณ ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ และซึ่งความสลัดออก โดยเป็นความสลัดออกอย่างนี้เพียงใด เราก็ยังไม่ปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงใด เมื่อใดเราได้รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งคุณแห่งอายตนะภายนอกหกเหล่านี้ โดยเป็นคุณ ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ และซึ่งความสลัดออก โดยเป็นความสลัดออกอย่างนี้ เมื่อนั้นเราจึงปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ ญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ มีชาตินี้เป็นที่สุด บัดนี้ภพใหม่ไม่มี